ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็นั่งสบายได้ด้วยเก้าอี้พับจาก Coleman ก็กางเก้าอี้นั่งพักได้สบายๆครับ อย่างตัวนี้ Resort Chair ราคาแค่ 900 บาท สามารถจะนั่งเล่นนั่งชิลได้ทุกที่ครับ นอกจากนั่งสบายแล้วยังสามารถวางแก้วด้านข้างได้ด้วยครับ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวจิ๋วๆเล็กๆ ใส่รถง่ายๆ ตัวนี้ครับ Coleman Cushion Chair ราคา 600 บาท กางออกมานั่งพักได้เลยครับสำหรับคนตัวใหญ่หรือใครต้องการเก้าอี้กว้างๆตัวนี้ครับ Coleman Side Table Deck Chair ราคา 1,600 บาท กางก็ง่าย นั่งก็สบายครับ หรือใครอยากได้เวอร์ชันที่เบาลงตัวนี้ครับ Deck Chair อลูมิเนียม ราคา 2,100 บาท โครงอลูมิเนียมเบาลง แล้วก็เป็นผ้าตะข่ายนั่งสบายยิ่งขึ้นไปอีกครับ ตัวนี้มีโต๊ะเหมือนกันครับ วางของวางอาหารได้เลย แต่ถ้าใครอยากได้เก้าอี้ที่นั่งสบายขึ้นไปอีก ต้องตัวนี้ครับ Healing Chair Next เก็บได้เล็ก กางแล้วก็นั่งสบายครับ Healing Chair Next ในราคาเริ่มต้นแค่ 1,650 บาทนะครับ มีให้เลือก 2 แบบ แบบที่เป็นพนักเตี้ยเก็บได้เล็กกว่า หรือใครอยากมีพนักพิงหัว ก็ตัว Healing Chair Next HB ครับ นอกจากนั่งสบายแล้ว ด้านข้างยังมีกระเป๋าที่สามารถจะใส่แก้วน้ำหรือขวดน้ำได้ด้วยครับ ส่วนใครที่อยากจะนั่งเก้าอี้ทั้งนั่งแล้วก็นอนนะครับ ต้องตัวนี้เลยครับ Lay Chair NX จาก Coleman เก้าอี้ที่เป็นรุ่น Signature ยอดนิยมของ Coleman ครับ สามารถจะปรับได้ถึง 3 ระดับ นั่งตรง เลื่อนลงมา หรือว่าปรับลงไปนอนเลยก็ได้ครับ นอกจาก Lay Chair NX แล้วนะครับ ยังมี Lay Chair NX 18 นะครับที่ปรับได้ 3 ระดับเหมือนกัน แต่สามารถปรับความสูงของขาได้ด้วยเผื่อใครต้องการนั่งโต๊ะเตี้ยหรือโต๊ะสูงครับ แต่ถ้าใครที่อยากได้เก้าอี้ที่นั่งสบาย แล้วใส่ของลากได้ด้วย ตัวนี้เลยครับ Coleman One Mile Chair 2,250 บาท ใส่ของแล้วลากได้เลยครับ นอกจากลากของได้แล้ว ที่จับตรงนี้ใช้พิงหัวได้ด้วยครับ